มาดูช่างไก่ทำหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำรถถัง หม้อน้ำรถถังนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นว่าข้างในหม้อน้ำมันเป็นยังไงนะครับ เวลาเปิดฝาออกมาแล้วนะครับ มาดูข้างนี้ครับ นี่นะครับ ข้างในของหม้อน้ำจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาเปิดฝาครับ จะมีช่องรูน้ำนี่ครับ ถ้าบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ นี่ครับ เวลาเปิดออกมาแล้วนะครับ นี่ฝาจะอยู่แบบนี้ ฝาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าคนเคยเห็นแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าคนยังไม่เคยเห็นก็นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เวลาเปิดฝาออกมาแล้วครับ ช่างฝีมือที่สุดแล้วครับ ตอนนี้ช่างไก่ครับผม สนใจมาล้างหม้อน้ำได้เลยครับ สกลการยางครับผม นี่ครับ เอาไฟแก๊สลนออกนี่ครับ ลนตะกั่วนะครับ นี่ สนใจสอบถามได้ครับผม